สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีตอนสายๆ นะคะ แม่ดาก็เพิ่งขึ้นไปกินยา กินยา ไม่ใช่กินหญ้า โอ้ยเนาะ <laughs> แล้วเธอไปกินยากลับลงมานะคะ โน่น ปุ๊กำลังจะไปส่งของนะคะ เขาขนเสร็จแล้วนะคะ <laughs> โอ้โห ปีใหม่นะคะ
ขนาดเยอะนะ ได้ลงมา
ไม่ทัน เพราะว่าขึ้นไปกินยาแล้วก็กลับลงมาเสร็จแล้วเนี่ย
ขนลง แล้วก็เอาสัก 2 นาที
อ่ะ ขนลงใหม่เหรอ
ขนลงแล้วก็เอาสัก 2 นาที
ขนลงที่นู่นมันม่วง
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวอยู่ทางนี้ จะให้ไปช่วยไหม จะให้ไปช่วยขนไหม
มันมีหนุ่มไป
เขามีพนักงานช่วยขน
อ๋อ มี
ถ้าเยอะเขาก็เอารถเข็นมาเข็น
มาไม่ทันนะสิ ขนเสร็จแล้ว
เออ เขาบอกจะ
เพราะว่าหยุดปีใหม่เนาะ ก็ยังไม่ได้ส่งของนะคะ ไปแล้วนะคะ ปีใหม่ส่งรอบแรกนะคะ โอ้ เป็นคันรถเลยนะคะ ปุ๊ก็มาพอดีเนาะ มาเมื่อวานนี้เนาะ ตอนนี้ปุ๊ก็จะเป็นเด็กส่งของนะคะ
ผมมีฉายาอยู่
เขามีฉายาอยู่
ใครเป็นคนตั้งไปในบ้าน
พลขับหน้าหยก
เออ
ใครเป็นคนตั้ง พี่ปุ้ยหรือว่าพี่สโน
กุ้มเขาเนี่ย
กุ้มเขา
นั่นแหละ
มาดูนะคะ พลขับหน้าหยกนะคะ ว่าจะหยกขนาดไหนนะ FC
ก็นั่นแหละ ก็รู้ว่ากลุ่มเขา อยากรู้ว่าใครเป็นคนคิด
พลขับหน้าหยกนะคะ ดูไว้นะคะ FC
ปุ้ยเลย
ตั้งฉายาให้นะ
ตั้งฉายา
ดาด้า นักประดำน้ำกระดกกระเด็ด
ทำไมนักประดาน้ำ
นักประดาน้ำกระท่อนกระแท่น
ทำไมถึงเป็นแบบ
ช่วงนั้นมันช่วงประดาจับ
จับปลา
ไม่ ที่อะไรนะ ที่เราจะดำนาเนาะ ป้าเห็นเต่า ป้าเห็นเต่าแล้วทีนี้ก็ไปดำหาเต่าไง
อ๋อ
ไปงมหาเต่า
ก็เลยได้ฉายานักประดาน้ำเลย
เออ นักประดาน้ำกระท่อนกระแท่น
ก็ลุงเรียกไอ้ฮิปฮอป เรียกไอ้ฮิปฮอป
ก็ยาฮิปฮอป
ก็เลยได้
ก็ขุนศึกกระโปรงบาน
ขุนศึกกระโปรง
ยาชีก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาตั้งฉายา
ขุนศึกกระโปรงบานหรือว่าย่าใส่กระโปรงหรือเปล่า
แบบนุ่งกางเกง นุ่งคล้ายๆ กระโปรง
อ๋อ กางเกงคล้ายๆ กระโปรง
พี่เสือล่ะ
เสือไม่มีฉายา
เสือรู้สึกว่ายังไม่มี
เออ อ่ะ เราก็เฝ้านานะคะ เฝ้าองค์ปู่ไว้อย่างดีนะเห็น
อย่าให้ใครมายกเล่นนะ
เราก็เฝ้าองค์ปู่อย่างดีนะ ลมพัดเย็นๆ นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้เนาะ โอ้ เราจะทำอะไรต่อ คู่หู
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเหรอ อ้าว
ก็ยกของไง
อ๋อ ยกของก็เลยยัง โอ้ย จิบจิบแค่นี้น่ะ
เออ นั่นแหละ
ไปแล้ว ปู่ก็จะไปส่งของแล้วนะคะ ไปกับป้าไทยบ้านนะคะ หายแล้ว ไปรษณีย์บ้านม่วงนะคะ โอ้ ดอกไม้ของเรายังสวยอยู่นะคะ FC สวยไม่ส่างเลยนะคะ บานสะพรั่งเต็มหัวใจเลยเนาะ ลมพัดเย็นสบายๆนะคะ แม่ดาก็จะเนี่ยเก็บตรงนี้นะคะ ที่มันยังไม่หมดนะคะ มันแห้งหมดแล้ว แค่เราดึงดึงมันก็เสร็จแล้ว เพราะว่าต้นมันแห้งหมดแล้ว หมดเรียกว่าหมดแล้วนะ หมดอายุมันได้อยู่ได้ไม่นานนะ เราก็จะเอาไปทำปุ๋ยต่อนะ ต้นมันเล็กเพราะว่าดินอันนี้แต่เราไม่ได้ปรุงดินเนาะ เราไม่ได้ปรุงดินดินมันมีแต่เม็ดหิน ก็เลยต้นมันก็เลยไม่โต ทีนี้เราจะเอาปุ๋ยมาใส่ใหม่ เราจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ก่อนเตรียมดินก่อน ออกมาแบบนี้ ดินมัน ปุ๋ยคอกก็ยังไม่แตกเลยนะยังก้อนอยู่เหมือนเดิม
คนมาส่งของ มันได้ยินเสียง มีคนมาส่งของแน่เลย เนาะ เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตแล้วเราค่อยไปส่งปุ๋ย ไม่มีคนมาส่งของ ไปดูสิไปดูสิ
ทำเสร็จแล้วนะคะ ลมพัดเย็นๆแม่ดาก็เปิด น้ำใส่ ดาวเรืองไว้นะคะเดี๋ยวจะไปปิดเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยเปิดอีกนะคะ เพราะว่านี่ก็โอ้โหสายแล้วนะคะ นี่เปิดน้ำใส่ดาวเรืองนะคะย้ายไปหลายจุดเหมือนกันโอ้โห ต้นอะไรนี่ ใบงามขนาดเลยนะนี่ ต้นอะไรเนาะต้นไทรหรือเปล่า ปิดก่อนนะคะพักเครื่องก่อน มาพัก มัน สายแล้วเนาะ ว้าวดอกไม้ลุงปลูกนะคะงามขนาดเลยเห็นไหม คือเปิดน้ำใส่ อ้าวรถมาส่งของจริงด้วย ของใครเนาะ มีเซอร์ไพรส์ของเราหรือเปล่า มีเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่าเนาะ ดาวเรืองดอกใหญ่เลย บานสะพรั่งเลย อ้าวเจ้านก เจ้านกน้อย เข้ามาส่งของมีอะไร เฮ้ย อาหารปลา ของใครเนาะ เขามาส่งไว้เนาะของแม่ยุพินหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะไม่ว่าจะเป็นลุงป้าปลาร้านัวหรือว่าสบู่ฮันนี่โซป คอลลาเจนวิตซีนะคะเอจีกินแล้วสุขภาพดีนะคะ เห็นน้องวิวแม่ส่งไปให้เนาะใครเนาะซื้อให้แม่ดานะ ส่งไปให้น้องวิวน้องวิวบอกว่ากินนี่แหละค่ะกินคอลลาเจนวิตซีนี่แหละค่ะกินแล้วผิวดีผิวขาวนะคะเพราะว่าข้างในดีเนาะ ก็ขับออกมาข้างนอกนะคะข้างนอกก็เลยทำให้ผิวพรรณ ผ่องใสนะคะ ก็สั่งในนามช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะทีพีคอฟฟี่ค่ะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเอาปุ๋ยนะคะ